ปุกกี้ก็อยากจะหนุนใจนะคะว่าเรา ให้เรา ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเรามีอารมณ์นะคะ ปุกกี้ถึงได้ บอกเสมอว่าเราจะถักหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอารมณ์ อารมณ์มาเราก็ลุยเลยนะคะ ไม่ต้องรออารมณ์ก็เปรียบเสมือนเอ่อโอกาส มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอารมณ์ปุ๊บก็ทำเลย นะคะ อย่าลืมนะคะทำเลยนะคะ สวยๆค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ ตอนนี้นี่คือใบไม้เขายังไม่ร่วงหมดนะคะ มันก็จะ สวยแบบเหลืองๆเป็นสีที่มันแบบว่าสดใสนะคะ แต่ว่าท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสวันนี้คือไม่มีแดดนะคะ แดดยังไม่มานะคะ ก็ตอนนี้นี่เป็นเวลาของที่เยอรมันตอนนี้นี่คือเก้าโมงครึ่งนะคะเก้าโมงกว่านะคะ ก็ปุกกี้ก็มาช่วงเช้านะคะ เพราะว่า ตอนแรกออกมานี่ก็มีแดดตอนนี้คือยังไม่มีแดดนะคะ อยากจะมาเก็บ บรรยากาศตรงนี้นะคะ สวยๆนะคะเนี่ย ก็จะไปตรงจุดที่มันมีวิวสวยๆตรงนู้นนะคะ ด้านนู้น ก็สวยมากๆเลยค่ะนี่ เนี่ยนะคะ ก็เช้าๆก็ดียังไม่ค่อยมีคนเยอะนะคะ มันก็จะ สวยแล้วก็แบบว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็ ปุกกี้ก็อยากจะ ฮัลโหล <laughs> อยากจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็น ห่านหงส์ค่ะ สวยมากๆเลยตรงนู้นนะคะ ก็มีเป็ดเล่นน้ำด้วย เนี่ยถ้ามันมีแดดอีกนิดนึงมันก็จะ อากาศจะ สวยมากๆเลยปุกกี้อยากจะบอกนะคะ เนี่ยอยากจะเอาเอ่อ หมอนมุ้งมานอนที่นี่เลยนะคะ เนี่ยเปรียบเสมือนบ้านของตัวเองนะคะไม่รู้ชาติที่แล้วนี่เป็น เออเป็น เป็นคนที่นี่หรือเปล่านะคะ ก็คือเอ่อชาตินี้ก็ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขนะคะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนนะคะมา ดูความสุขเพลิดเพลินเป็นการเติมพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางทีคนเราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าความสุขที่แท้จริงนี่คือ คืออะไรนะคะ ส่วนตัวปุกกี้เองเนี่ยนะคะเอ่อคือความคิดของของปุกกี้นะคะ เป็นอะไรที่ คิดว่าความสุขที่แท้จริงก็คือณณตอนนี้นะคะ คือณตอนนี้ที่เราทำได้นี่คือความสุขที่แท้จริง ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอ่ออยากจะมีความฝันหรืออยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็มีได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือณปัจจุบันนะคะ คือณตอนนี้เลยนะคะ คือตอนนี้นี่คือเก็บเกี่ยวความสุขนะคะ ความสุข เพราะถ้าเรามีความสุขแล้วเราก็ จะสามารถเอ่อข้ามก้าวไปในสเต็ปต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เราต้องมีพลังบวกนะคะ เราต้องมีความคิดที่ ที่ดีนะคะ ปุ๊กกี้ก็อยากจะหนุนใจนะคะว่าเรา เอ่อให้เรา ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเรามีอารมณ์นะคะ ปุ๊กกี้ถึงได้ บอกเสมอว่าเราจะถักหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอารมณ์ อารมณ์มาเราก็ลุยเลยนะคะ ไม่ต้องรออารมณ์ก็เปรียบเสมือนเอ่อโอกาส มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอารมณ์ปุ๊บก็ทำเลย นะคะ อย่าลืมนะคะทำเลยนะคะ สวยๆค่ะ
I hear the sounds of your heartbeat. I can hear it now. I can hear it now. I hear the sounds. I can hear it now. Of your heartbeat. I can hear it now.
ปุกกี้ก็คิดว่านะคะคลิปนี้ ก็สามารถทำให้ ใครบางคนนะคะมีความสุข ได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นการดู ธรรมชาติแล้วก็ แบ่งแบ่งปันนะคะความคิดของแต่ละคนนะคะว่า แต่ละคนนี่มีความฝันและก็ความสุขที่แท้จริงของเราเนี่ยเป็นยังไงบางทีเราต้องมานั่งคิดนะคะว่าความสุขที่แท้จริงนี่ของแต่ละคนนี่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับของปุ๊กกี้เองก็ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะความสุขที่แท้จริงของปุ๊กกี้ก็คือณปัจจุบันนะคะก็คืออยากจะทำตรงนี้เลยทำเดี๋ยวนี้เลยนะคะแล้วก็ ควบคู่ไปกับพลังความคิดบวกนะคะก็คือคิดอะไรก็แล้วแต่ให้คิด ในแง่ดีเข้าไว้แล้วเราจะ สามารถ ช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยผลักดันไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะ อาจจะดูเหมือนยากแต่ถ้าเรามีความคิดที่ดีเนี่ย ปุ๊กกี้เชื่อค่ะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมันจะ ช่วยผลักตัวเราเองเนี่ยไปข้างหน้าอย่างแน่นอนนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าอารมณ์เรามาเนี่ยเราก็ต้องรีบ ลงมือทำเลยนะคะเพราะว่าอารมณ์เนี่ย ก็จะมาแค่บางครั้ง เหมือนกับโอกาส มันก็ไม่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องลงมือทำณปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือสำคัญที่สุดคือพลังความคิดที่เป็นบวกนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะจะให้ความสวยงามของธรรมชาติความเพลิดเพลินแล้วก็แง่คิดดีๆนะคะ เผื่อใครจะยังคิดอะไรไม่ออกก็มาดูคลิปนี้อาจจะมีไอเดียแล้วก็ความคิดที่เป็นบวกมากกว่าเดิมนะคะ ก็สรุปง่ายๆนะคะ เราต้องมีพลังบวกนะคะ สุดท้ายก็เช่นเดิมนะคะ ปุกกี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและการติดตามนะคะ ที่มีให้กันเสมอมานะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วเราก็จะพาไปดูคลิปถัดไปนะคะว่ามีสถานที่ไหนสวยๆ ก็จะเอามาส่งความสุขให้กับทุกๆคนถึงหน้าบ้านเช่นเคยนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Todos los días sueño contigo. Quiero estar a tu lado. Todos los días.